ฟังจากปากเบส คำสิงห์ ถูกหมอดูทักมีดวงเลิกแฟน เบสพูดแบบนี้ถูกทักเลิกแฟน เล่นเอาชาวเน็ตขอบตาดำกันมาหลายวันตามสืบตามเผือกความสัมพันธ์ของคู่รักตงตง กฤษกรและแฟนสาวเบส รักวนีหลังจากที่ฝ่ายหญิงกดอันฟอลแถมยังลบรูปคู่หายไปหมดเกลี้ยง แถมล่าสุดเบส รักวนียังประกาศโสดกลางไอจีอีกว่า โสดมากเลย ทักมาจีบได้ และอยู่ตรงนี้โสดมากเลย งานนี้ทำเอาหลายคนฟันธงแล้วว่าเลิกกันอีกคู่ ล่าสุดอินสตาแกรมได้แชร์คลิปบางส่วนบางตอนของรายการศึก 12 ราศี ซึ่งพิธีกรไอซ์ อภิษฎาได้ยิงคำถามไปที่เบสว่า หมอดูบอกว่ามีดวงจะเลิกกันหรอ ด้านสาวเบสก็ตอบกลับว่าใช่ ถามว่าทักแบบนี้ต้องรู้สึกยังไง คือหนูก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นเรื่องความรัก แต่ถ้าเป็นเรื่องงานหนูเชื่อ เพราะเรื่องความรักเคยโดนทักมาก่อนหน้านี้เยอะมาก ว่าเดี๋ยวเลิกคนนี้ เดี๋ยวก็ไปคบคนนั้น หนูรู้สึกว่าจะเลือกเองค่ะ และเชื่อว่าหนูน่าจะโชคดีในเรื่องของความรัก